สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีประกอบแขวน4นิ้วนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราทากาวนะคะ ที่ฝาข้างแล้วก็ประกอบฝาข้างกับฝาบนใส่ ประกบกันก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพลิกอีกกลับมาอีกด้านนะคะ แล้วก็จะใส่ฝาล่างกับฝาข้างนะคะ ประกอบให้เป็นโครงแบบนี้เลยนะคะ พอประกอบทั้งบนล่างเสร็จแล้วนะคะ ก็นำฝาข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ทากาวนะคะ แล้วก็ประกบเข้านะคะ ตามในคลิปเลยนะคะ ได้โครงแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่หลังกันนะคะ ก็จะใส่ด้านหลังก่อนนะคะ ใส่ฝาหลังนะคะ ฝาหลังแล้วก็ดู ระดับให้พอดีนะคะ ถ้าเราคิดว่ามันพอดีแล้วเราก็ ยิง ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ข้างยึดได้เลยค่ะ แต่ถ้าแน่นเกินไปหรือว่าไม่พอดียังไงก็สามารถใช้กระดาษทรายนะคะ ขัดได้เลย แล้วก็กะเอานะคะ ถ้าเข้าไปพอดีแล้วเราก็ยิงได้เลย ยิงด้านบนล่างก่อนนะคะ แล้วค่อย วัดยิงด้านข้างนะคะ กาวที่ใช้นะคะก็คือกาวลาเท็กซ์นะคะ เวลาแห้งก็จะแน่นมากนะคะ ส่วนตะปูก็จะใช้ตะปู F20 นะคะ ในการประกอบ งานแขวนสีตัวนี้นะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ เราก็จะวัดดีกว่านะคะ ตะปูจะได้ไม่ทะลุออกด้านนอกหรือว่าด้านใน พอเราทำ ฝาหลังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะยิงอะคริลิกโป๊นะคะ เพื่อปิดรูรั่วด้านในนะคะ ไม่ให้มีลมออกนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ฝาหน้านะคะ ฝาหน้าเราก็ วัดระดับได้เลยค่ะ เราอยากได้ลึกเท่าไหร่ ถ้าเรา รู้สึกว่ามันสวยแล้ว เท่านี้มันสวยแล้ว เราก็วัดเลยค่ะ วัดแล้วก็ยิงได้เลย เวลายิงให้เราเว้นระยะที่อยู่ใกล้ดอกหน่อยนะคะ ตรงช่วงระหว่างที่ดอกมันยินลงไปเยอะค่ะ แล้วก็จะเว้นไม่ยิงตรงนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ไม้ด้านในดอกแตก ได้ระดับแล้วก็ยิงได้เลยค่ะ ยิงยึดบนล่างก่อนนะคะ แล้วค่อยมาไล่ยิง ลูกค้าจะยิงด้านข้างก่อน หรือว่าวัดบนล่างยิงก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ประกอบเสร็จแล้วเราก็นำกระดาษทรายนะคะมาขัดเพื่อความเนียนแล้วก็นำอะคริลิกมาโปตามรูแม็กต่างๆได้เลยค่ะ ตรงรูตะปูที่เรายิงอะค่ะ มันจะได้ดูเนียนขึ้น เวลานำไปพ่นสีจะได้เนียนๆเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ